สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมากเก่าเล่าใหม่ครับก็จะเป็นรายการที่ผมจะเอาบันทึกเกมที่มีความน่าสนใจนะครับเอามาวิเคราะห์เอามาสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันซึ่งในคลิปนี้ครับเป็นคิวของบันทึกเกมจากการแข่งขันหมากรุกไทยปากน้ำครั้งที่1ครับโดยผู้ที่ทำการเดินหมากฝ่ายขาวณตอนนั้นเนี่ยก็คืออาจารย์ป่องครับหรือสุดยอดเซียนสุชาติชัยวิชิตครับและอีกท่านหนึ่งครับที่ได้เดินหมากดำนะครับก็คืออาจารย์บุญสืบนะครับก็คือแชมป์ประเทศไทยณปัจจุบันณตอนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมก็ไปดูกันเลย สำหรับในเกมนี้เนี่ยผมขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูทางด้านของหมากฝ่ายดำอาจารย์บุญสืบนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดหมากของทั้งสองท่านกันนะครับหมากฝ่ายขาวอาจารย์ป่องเนี่ยเขาเดินเป็นหมากม้าโยงขวาครับส่วนอาจารย์บุญสืบเนี่ย ยังตั้งลำอยู่ยังดูท่าทีอยู่ครับแต่ว่าสกัดเบี้ยไปก่อนกันอาจารย์ป่องเนี่ยเขาจะทิ่มเบี้ยขึ้นมาเป็นเบี้ยก้ามปูหรืออะไรก็ตามแต่หรือ3เบี้ยนะครับซึ่งอาจารย์ป่องครับก็เดินเม็ดขึ้นมาครับหลังจากนั้นฮะอาจารย์บุญสืบเนี่ยก็เดินเป็นม้าโยงขวาขึ้นมาสู้กันพอถึงจุดนี้ครับในตาเดินที่9นะครับหมากฝ่ายขาวตัดสินใจที่จะแทงเบี้ยสูงขึ้นมาครับตรงจุดนี้เป็นเบี้ยสูงหน้าเม็ดครับและเป็นเบี้ยสูงหน้าเม็ดในสไตล์ของรูปแบบเดิมดั้งเดิมนะก็คือเดินม้าขึ้นมาก่อนนะฮะหลังจากที่อาจารย์บุญสืบเนี่ยเห็นเบี้ยสูงของอาจารย์ป่องเรียบร้อยเนี่ยยกม้าขึ้นมาทันทีครับการยกม้าจุดนี้ผมว่ามันเป็นจุดที่ดีมากครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่เพื่อบังคับให้ฝ่ายขาวเนี่ยเขาต้องทิ่มขึ้นมาผูกและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นสเต็ปการเดินของฝ่ายดำครับเดี๋ยวฝ่ายดำก็จะพยายามเอาเม็ดเนี่ยขึ้นมาขายเนี่ยในจังหวะแบบนี้ครับซึ่งฝ่ายขาวนะอาจารย์ป่องนะกินขึ้นมาทันทีครับทำไมต้องเอาเม็ดมาขายตรงจุดนี้เพราะว่าเบี้ยสูงเนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราปล่อยมันไปอย่างนี้เนี่ยแน่นอนครับมันจะเกิดผลเสียหายในอนาคตอย่างแน่นอนเพราะว่าหมากดำเนี่ยเขาจะขึ้นหมากได้ค่อนข้างลำบากจึงเอาเม็ดเนี่ยไปขายกับเบี้ยสูงหลังจากนั้นครับหมากขาวขึ้นโคนเนี่ยเจอเรือกดตรงจุดนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นกฎแบบจิตวิทยาครับแบบว่าเฮ้ยอย่าขึ้นมานะครับอาจารย์ป่องอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้คืออาจารย์บุญสืบมันไม่ได้กล่าวไว้นะแต่ว่าเท่าที่ดูหมากเนี่ยครับเท่าที่ลองวิเคราะห์มาดูน่าจะเป็นกฎเพื่อจิตวิทยาครับการขุนขึ้น ซึ่งหมากฝ่ายขาวอาจารย์ป่องครับขึ้นขุนด้านในครับเจอกินตัดเข้าไปฮะแล้วก็เดินขุนมาจากหมากฝ่ายดำอาจารย์สืบครับใช้เรือกดครับและหลังจากนั้นครับเกิดการโยกม้าถอยลงมาครับหมากฝ่ายขาวใช้เรือเนี่ยมากดขุนตัวเองครับเจอกินตัดเข้าไปตรงจุดนี้เป็นการกินค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเป็นการกินเพื่อที่จะดูเชิงแล้วก็เป็นการกินเพื่อที่จะซื้อทางให้โคนเนี่ยขึ้นไปได้อย่างสะดวกด้วยฮะคือหมากฝ่ายดำเนี่ยเขากินตรงนี้เขาต้องพยายามดูครับว่าหมากขาวเนี่ยจะใช้เบี้ยกินหรือใช้เม็ดกินถ้าใช้เม็ดกินนะจะทิ่มเบี้ยตรงกลางกระดานขึ้นไปเสยขึ้นไปแลกนะครับแต่ถ้าใช้เบี้ยกินแบบนี้ครับก็จะพยายามปัดโคนขึ้นไป ด้านซ้ายมือ ตรงจุดนี้เนี่ยด้านซ้ายมือของสีดำมันจะเปราะๆนิดนึงครับเพราะว่ามันมีโคนมาตั้งรับแค่ตัวเดียวครับหมากฝ่ายขาวครับใช้เรือมากดครับเจอขุนดำเนี่ยค่อยๆถอยลงมาเห็นไหมอย่างที่ผมบอกครับว่าด้านซ้ายมือมันค่อนข้างเปราะครับอาจารย์บุญสืบตัดสินใจที่จะถอยขุนขึ้นมาเพื่อที่จะมา save โคนแล้วก็ save ด้านซ้ายมือตัวเองเอาไว้ครับเจอหมากขาวใช้เรือกดครับหมากฝ่ายดำเดินม้าขึ้นไปย่องครับจะไปไล่กินเบี้ยเจอเบี้ยไล่หลังจากนั้นเกิดการถอยครับซึ่งตรงจุดนี้มันก็จะเป็นหมากที่เท่ากันอยู่เป็นรูปเกมที่เท่ากันอยู่แล้วก็สามารถที่จะเดินได้ครับหมากฝ่ายดำใช้เรือขึ้นไปกดครับแต่ขอย้อนนิดนึงเมื่อกี้ผมลืมอธิบายนะที่เขาต้องวนม้ามาแบบนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะตั้งโคนเนี่ยถอยลงมาครับแล้วก็ขึ้นมาในตำแหน่งนี้ตำแหน่งคอควาย6แล้วก็จะเอาม้าเนี่ยขึ้นมาแทนที่โคนซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้ม้าเนี่ยขึ้นไป มีอำนาจในการบุกด้านบนได้แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งโคนไปในตำแหน่งนี้เขาจึงเอาม้าเนี่ยวางแทนที่โคนตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับหมากฝ่ายขาวตอนนี้ฮะน่าจะกำลังกลัวว่าหมากฝ่ายดำเฮ้ยจะมาบุกตรงด้านขวามือหรือเปล่าจึงตัดสินใจใช้เรือมากดไว้ก่อนครับเจอเรือซ้อนเรือครับหลังจากนั้นหมากฝ่ายขาวครับอาจารย์ป่องครับตัดสินใจที่จะโยกม้าขึ้นมาฮะแล้วก็เจอหมากฝ่ายดำเนี่ยค่อยๆแซะโคนเข้าไปเรื่อยๆค่อยๆแซะโคนเข้าไปเรื่อยๆหลังจากจุดนี้ครับเจอเม็ดไล่ครับจึงจำเป็นต้องถอยเรือลงมาครับแต่คุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้คือตอนที่หมากฝ่ายดำเนี่ยเขาต่อโคนขึ้นไปนะอาจารย์บุญสืบเนี่ยต่อโคนในตำแหน่งจอจาน4ครับและผมคิดว่าจากที่ผมลองมาถอดหมากแล้วก็วิเคราะห์อย่างดิบดีนะครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรที่มันแตกต่างกว่านี้รบกวนคอมเมนต์เข้ามาครับผมคิดว่าตรงจุดนี้น่าจะทำให้เกมพลิกฮะก็คือว่าใช้โคนกินโคนนะครับมันทำให้หมากฝ่ายดำเนี่ยค่อนข้างที่จะขยายตัวได้เห็นไหมตรงตำแหน่งของฉอฉิง5กับตำแหน่งของงองู5เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เอาม้าเอาโคนขึ้นไปเล่นได้ครับพอหลังจากนั้นครับหมากฝ่ายขาวทิ่มเบี้ยลงมาครับหมากฝ่ายดำอาจารย์บุญสืบนะครับใช้เรือเนี่ยไปจับกินเบี้ยฮะเจอกินลุกใช้ขุนกินและหลังจากนั้นเจอทิ่มเบี้ยครับอาจารย์บุญสืบครับตัดสินใจที่จะเอาเบี้ยกินนะครับและตรงจุดนี้เป็นแต้มเด็ดอีกหนึ่งแต้มครับก็คือว่าใช้เรือเนี่ยมากดม้าไว้ก่อนครับม้าตัวนี้มีปัญหาครับถ้าหลบม้าเจอกินเบี้ยฟรีครับจึงตัดสินใจนะครับที่จะใช้ในส่วนของเรือเนี่ยมาผูกม้าก็แน่นอนครับอาจารย์บุญสืบยังไม่กินเบี้ยฟรีนะแต่ว่าใช้ม้าเนี่ยย่องขึ้นไปก่อนเผื่อได้มีงงมีหงายอะไรในอนาคตครับหมากฝ่ายขาวตัดสินใจถอยม้าครับหมากฝ่ายดำนะฮะใช้ม้าขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับเจอขยับม้ามาไล่เรือครับแต่คุณผู้ชมดูนะครับหมากฝ่ายดำใช้เรือเนี่ยมาจับกินม้าเจอม้าต่อครับแล้วก็เจอม้าเนี่ยล่อนเข้าไปเตรียมที่จะกินเม็ดครับหมากฝ่ายดำเนี่ยเขาไม่ได้สนใจว่าจะโดนกินแลกม้าหรืออะไรก็ตามแต่เพราะว่าถ้าเอาม้ากินแลกกันแบบนี้สุดท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะได้เม็ดฟรีอยู่ดีฮะไม่ได้เม็ดฟรีก็ต้องได้เบี้ยฟรีครับแล้วก็มันจะนำไปสู่การเสียเบี้ยในตำแหน่งขอไข่5อีกนะครับตรงจุดนี้แลกเรือไปก่อนครับเพราะเรือเป็นปัญหาครับเอาทีเดินก่อนใช้โคนกินครับแล้วก็ใช้ม้ากินเม็ดครับพอใช้ม้ากินเม็ดเสร็จหมากฝ่ายขาวขยับขุนหนีพอขยับขุนหนีเสร็จเจอโคนกินเบี้ยหลังจากนั้นครับใช้โคนเนี่ยเตรียมจะไปลุกจนครับหมากฝ่ายขาวขยับขุนนะแล้วหมากฝ่ายดำถอยม้า หมากฝ่ายขาวอาจารย์ป่องตัดสินใจขอยอมแพ้ในตาเดินที่ 43 ครับ แล้วถ้าเดินต่อจะเดินอะไรก็คิดว่าน่าจะต้องเดินลุกลุกอะไรเงี้ยครับ อันนี้อาจจะขยับหนีก็ได้ อันนี้ก็ ขยับขุนเจอลุกนะครับ ใช้เรือปิด ตรงจุดนี้อาจจะขยับเรือมาที่เดิมครับ เมื่อกี้คือเดินเรือลุกเพื่อเอาทีเดินเฉยๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะโดนลุกกินเรือนะครับ ก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะเดินอะไรต่อแล้วนะครับคุณผู้ชม คือเรือตรงนี้ก็ขยับไม่ได้เลย สมมุติขยับเรือมาที่เดิม เดินเลยดิลุกขยับมาที่เดิม โคนลุกแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องยอมเสียเรือแลกโคนอะไรทำนองนี้คิดว่าน่าจะเผลอๆไม่ได้แลกด้วยนี่เผลอๆน่าต้องโดนกินเรือฟรีด้วย คือสรุปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วฮะตรงจุดนี้เนี่ยผมก็มีอีกหนึ่งท่อนแยกนะครับที่มีความน่าสนใจที่เราจะนำมาพูดกันนะครับคือในจังหวะที่หมากไฟดำเนี่ยเขาเดินเรือขึ้นไปจับเบี้ยใช่ไหมพอเดินเรือขึ้นไปจับเบี้ยเสร็จเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างที่เห็นครับโดนกินลงกินลุกนะครับแต่ถ้าไม่เดินไปจับเบี้ยอันนี้ผมลองถอดดูนะครับโดย AI แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นคือต้องบอกก่อนนะครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นเกมที่แบบมันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วเราพยายามมานั่งดูมานั่งสกัดเพื่อเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์กันนะครับก็ห้ามดราม่านะคุณผู้ชมคือผมคิดว่ามันมีจังหวะก็คือเดินเบี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเดินเบี้ยขึ้นมาเสร็จแล้วเกิดการกินแล้วก็โคนกินนะคือตรงจุดนี้ผมว่าก็น่าจะเดินได้นะครับอาจจะมีเรือต่อเรือไหมก็อาจจะกินหรือไม่กินผมว่าก็ได้นะเนี่ยอาจจะไม่กินก็ได้นะครับหรือถ้าเอาง่ายๆก็กินไปเลยถ้ากลัวเสียจังหวะนะครับตรงจุดนี้เนี่ยถ้ากินไปเนี่ยหมากไฟขาวเขาเอาเรือกินตอบไม่ได้นะถ้าเขาเอาเรือกินตอบเนี่ยตรงนี้จะโดนกินโคนเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาม้ากินมั้งพอเอาม้ากินเสร็จใช่ไหมก็โดนม้าจับเบี้ยอีกสรุปสุดท้ายก็คือไอ้เบี้ยตำแหน่งฉอชิง5เนี่ยมันน่าจะโดนฆ่าตายนะครับก็อันนี้ก็เป็นท่อนแยกที่สามารถเดินได้แต่ว่าไม่ได้เกิดขึ้นในเกมจริงนะครับโอเคครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจจะอุดหนุนสินค้าของหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ตอนนี้เรามีตำราอยู่2หลักใหญ่ๆก็คือตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนของอาจารย์นกกระจิบครับแล้วก็ตำราสุดยอดเซียน 2020 ของอาจารย์หนูเทพนะครับถ้าอยากจะสนับสนุนวงการหมากรุกไทยก็ไปซื้อตำราของแท้นะครับมาซื้อกันที่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับ แล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียนเผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบมีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อนถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้าหรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ